นิทานครสตอนหาอะไรวะ <laughs> เนี่ยมีไอติมอยู่สองแท่งตอนอะไรเดีย ตอน เขาเรียกว่าใต้ในใช้ประสบการณ์กับเหนือประสบการณ์ มันไม่ใช่ภาษานี้หรอกแต่ว่าผมต้องขึ้นมาคืองี้ฮะเพื่อนๆประสบการณ์เนาะประสบการณ์ ตัวเราเนี่ยคำว่าประสบการณ์คือซ้ายกับขวาตัวนี้ครับคือบันทึกเนี่ยคือบอท NPC หรือความทรงจำเนี่ยครับ ทีนี้เวลาเราผ่านประสบการณ์เราเดินผ่านเนาะทั้งดีแล้วก็ไม่ดีซ้ายกับขวาเนี่ยเนาะ พอเวลามาเป็นตัวเราที่เป็นตัวที่เดินผ่านมาหมายความว่าอะไร เราจะลากเอาประสบการณ์นี้มาด้วยไหมเอามาทำอะไรเอามาใช้ครับ เห็นไหมกับเอาอะไรครับเอามาใช้เอามาใช้เอามาใช้มันเป็นเอาตัวรอด ถ้ามาใช้เอาตัวรอดถ้าไม่เอามาใช้มันก็อะไรครับหาพื้นที่ปลอดภัยเนี่ย เสร็จทีนี้วันนี้ผมกำลังตั้งชื่อใหม่ ชื่อเดิมผมมันเป็นคืออะไรวะเพื่อน อะไรทักอย่างหนึ่งเนี่ยเพื่อนเจือนเสร็จปุ๊บผมรู้สึกว่าผมชัดเจนกว่าเดิมอัปเดตผมก็เลยเป็นคำว่าขอทานออนไลน์ใช่เห็นไหม ทีนี้ผมก็ลอยไว้ในอากาศสักพักหนึ่งลงเป็นบันทึกเป็นบอร์ดไปเรียบร้อยผมก็ผ่านเวลามาสักหน่อยผมก็บอกผมถอนตัวนี้ออกก็คือขอทานออนไลน์ออกเพราะว่าอะไร เพราะไอตัวขอทานออนไลน์เนี่ยครับมัน รับใช้ประสบการณ์ งงไหมครับ มันรับใช้ประสบการณ์แสดงว่าอะไรประสบการณ์มันเป็นนายเราเป็นบ่าวไม่งงนะ เขาเรียกว่าประสบการณ์เวลาใช้คือการสู้นะครับเพื่อเอาตัวรอด ไอตัวหนีคือหาพื้นที่ปลอดภัยเพราะฉะนั้นผ่านประสบการณ์ไปได้เนี่ยครับเพื่อนๆไม่ควรใช้การ อะไรหนี เอาตัวรอดกับอะไรครับหาพื้นที่ปลอดภัย ถ้าอีกภาษาหนึ่งเขาเรียกว่าสู้กลัวกับกล้าในภาษาคอรสอนกลัวกับกล้าอีกภาษาหนึ่งเขาใช้คำว่า อะไรวะนั่นแหละผมพูดไปแล้ว3กลุ่มคำนะครับ แค่ผ่านเนี่ยเพื่อนๆพอผมเลยเหลือคำว่าเปิดหมวกครับ เรื่องเล่าเปิดหมวก เห็นไหมครับ แค่นี้ก็น่าจะบางๆไม่อยากจะใช้คำว่ากลางๆแต่ก็ไม่เกิดการหนีแล้วก็ไม่เกิดการสู้ซะทีเดียวเนี่ยครับก็ ถ้าเราชอบความรู้สึกเราก็ไปด้วยกันได้แต่ถ้าไม่ชอบเราก็เป็นเพื่อนกันก็ได้ แล้วเจอกันที่ใต้คอมเมนต์ครับจนกว่าผมจะจบประโยคเข้าปากก็เรียกคำสร้อยเข้าปาก